สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีตัวช่วยในการทำอาหารให้อร่อยของคนใส่ใจสุขภาพมาฝากกันค่ะ ซึ่งจะตอบโจทย์รสชาติที่ปากถามหาแต่ไม่ทำร้ายสุขภาพของเราด้วยนะ ไม่ว่าจะต้ม ผัด แกง ทอด ก็อร่อยกลมกล่อมทุกเมนูค่ะ เมนูที่ป้านำมาฝากกันในวันนี้ก็คือ ไข่ตุ๋นเต้าหู้ญี่ปุ่นค่ะ ใครทำก็อร่อย ทำก็ง่าย ทานกันได้ทุกวัยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆของเราก็จะมีไข่ไก่น้ำเปล่าต้นหอมซอย ขิงซอย เต้าหู้ญี่ปุ่นกะหล่ำปลีซอย กุ้งสดค่ะ และนี่คือตัวช่วยความอร่อยของป้าค่ะ รสดี สูตรลดโซเดียม แต่ไม่ลดความอร่อย ลดปริมาณโซเดียมลงถึง 50% เอาใจคนรักสุขภาพสุดๆเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ
เริ่มจากนำกะหล่ำปลีฝอยนะคะ รองที่ก้นภาชนะที่เราต้องการจะนึ่ง ผสมน้ำเปล่ากับรสดีสูตรลดโซเดียม 3 ช้อนชาค่ะ โห แค่เทออกมาก็หอมเครื่องเทศโชยมาเลยค่ะ มีส่วนผสมจากธรรมชาติของผงหมูกับเครื่องเทศชั้นดีและเครื่องปรุงสูตรเฉพาะ ปรับลดโซเดียมลงครึ่งหนึ่งแต่ไม่ลดความอร่อยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ชิมรสดูได้นะคะตอนนี้ค่ะ เมื่อรสชาติถูกใจแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ป้าใช้ไข่เบอร์ 2 นะคะ 3 ฟองค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะกรองไข่ใส่ไปในผักนี้นะคะ จะกรองหรือไม่กรองก็ได้นะคะ ถ้าเรากรองเนี่ย เนื้อไข่ก็จะเนียนมากขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะวางเต้าหู้ลงไปค่ะ จับเบาๆนะคะ เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยเขานิ่มเดี๋ยวจะเละได้ค่ะ เราก็จะตกแต่งด้วยขิงซอยค่ะ วางไปให้เต็มแผ่นเต้าหู้เลยค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ เราก็ผสมรสดีสูตรลดโซเดียมนะคะ ในเนื้อกุ้งสับประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็วางไปบนแผ่นเต้าหู้ให้เต็มแผ่นเลยค่ะ ส่วนกุ้งที่เหลือนะคะ ก็วางตกแต่งไปค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ โรยไปมากน้อยตามชอบเลยนะคะ
เรียบร้อยก็นำไปนึ่งค่ะ
ป้าจะนึ่งประมาณ 20 นาที ว้าว กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยค่ะ
ไข่ตุ๋นเต้าหู้ญี่ปุ่นของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณแม่ชอบมากๆค่ะ
ว้าว หอมกลิ่นเครื่องเทศเตะจมูกจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ มาคำแรกที่ให้คุณแม่ของป้าเลย แม่ของป้าจะชอบมากๆ อ้าปาก อ้าม เอ้า ลืมฟันนี่อ่ะ เคี้ยวได้ไหมเนี่ย เป็นไงบ้างคะ
โอ้อร่อยจังเลย ขออีกนะบาย
เอาอีกเหรอ ติดใจแล้วสิ
<laughs>
ติดใจแล้ว ติดใจแล้ว เดี๋ยวลองก่อนนะ ขอบอกว่ามันกลมกล่อมเหมือนเดิมเลยค่ะ แม้จะลดโซเดียมลงครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ไม่ลดความอร่อยค่ะ รสดีสูตรลดโซเดียมนะคะ ทำเมนูอะไรก็อร่อย ไปลองทำกันดูนะคะ รสชาติเป็นไงบ้าง อร่อย กลมกล่อม
กลมกล่อม
นุ่ม ไม่จัด มันเหมาะมากนะสำหรับคนสูงวัยอย่างเราเนี่ย
อืม
มา อีกคนละข้าง อ้าม <laughs> อืม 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 ตอบโจทย์รสชาติที่ปากถามหาอร่อยปากแต่ไม่ลำบากไต ต้องรสดีสูตรลดโซเดียม ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ สวอย่างเรามีติดครัวไว้นะคะ ป้าแนะนำเลยค่ะ